สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาอัปเดตต้นไม้ที่เราปลูกกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เอ่อ อันดับแรกนี้เรามาดูผักบุ้งกันก่อนดีกว่านะคะ ไปค่ะ นี่ก็คือผักบุ้งของเรานะคะ มันก็จะมีต้นแบบว่าสูงชะลูดบ้างแล้วก็เตี้ยบ้างนะคะ ถ้าต้นที่มันอยู่ชิดๆกันนี่มันจะชะลูดขึ้นนะคะ สังเกตไหมคะ แต่ถ้าต้นที่แบบว่าห่างๆมันก็จะแบบไม่ค่อยชะลูดสักเท่าไหร่นะคะ แล้วด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะร่มนะคะ จะร่มนะคะ ก็แดด แดดก็จะมาช่วงประมาณเกือบๆเที่ยงบ่ายแล้วอะค่ะ ก็นี่ค่ะ จะยืดหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ ต้นผักบุ้งของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ มะเขือเทศก็สุกแล้วเก็บได้แล้วนะคะ แล้วก็เอ่อ มาดูด้านนี้ก็เป็นคะน้าที่เราเพาะนะคะ แม่มี่ก็คิดเริ่มจะเตรียมลงแปลงแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเวลาอีกสักประมาณ สองสาม วันก่อนนะคะ เพราะว่าเราลงกระบะวันที่ สิบสี่ นะคะ วันนี้ ยี่สิบสี่ แล้ว สิบ วันแล้วเราสามารถลงแปลงได้แล้วนะคะ หอมแบ่งก็ยังเป็นนี่ค่ะ กำลังยืดอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ยังแยกไม่ได้นะคะ ไอ้ต้นสวิตชาร์ตอะไรเนี่ย ก็ขึ้นอยู่หน่อเดียวนะคะ นี่นะคะ หน่อที่เหลือไม่ขึ้นนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ไม่ขึ้นนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเรารอดูผลอีกทีนะคะ ว่ามันจะมีงอกตามมาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าต้นพริกนี่อย่างงามเลยค่ะ แล้วก็ อ่า ต้น กุยช่ายของเรานะคะ นี่ค่ะ กุยช่ายของเราสองวันนะคะ ก็ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ พรึบนะคะ กุยช่ายนี่จะงอกง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราปลูกห่างๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกกอมาหากันเองนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดู อันนี้ก็คือพุทซ้อนนะคะ แม่มี่ไปได้มานะคะ เมื่อวานนี้ ชอบมากชอบกลิ่นนะคะ แล้วก็มะลิของเราค่ะ อันนี้ต้นดอกมะลิของเรานะคะ ก็ออกดอกหอมชุยเลยค่ะ ดอกบัวกับต้นกระทือก็ยังเป็นแบบนี้ แล้วก็พุด ต้นดอกพุดของเราก็เริ่มแตกใบแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ดอกบัวนะคะ เริ่มออก ออกดอกออกอะไร ไม่มีเอาปุ๋ยมาใส่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ นี่ค่ะพิเศษสุด ต้นแสงจันทร์ค่ะ แม่มี่ไปขุดหามาจนได้นะคะ ก็ต้นนี้ฟอร์มสวยสุดแล้วนะคะ เราจะมาปลูกที่บ้านโกเกียรตินะคะต้นดอกแคก็ยังเป็นสภาพนี้อยู่ยังไม่แตกยอดนะคะ ไม่รู้ว่าจะหวาดรอดหรือไม่รอดนะคะ โอ้ตายแล้วแม่มี่ต้องมาแบกต้นนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ต้นนี้นี่ถ้าได้สองสองกิ่งนี่ก็คือแบบว่ากำไรเลยนะคะเนี่ย แพงสุดๆ ที่จริงเราก็เสียบกิ่งได้นะคะ ขนาดคนลาดลีบ้านเดียวกันขายนะคะเนี่ย โอ้โห นี่ค่ะ ต้นแสงจันทร์ถ้ามันสามารถแยกปลูกได้เราจะได้สองต้นเราก็จะเอาไว้มุมนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ต้นแสงจันทร์ของเราเราจะไว้มุมนี้นะคะ มันก็จะทำให้แบบอ้ายอย่าเพิ่งล้ม นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ มันมีจะเอาอะไรมาค้ำมันก่อนนะคะ อึ๊บ เอาให้มัน เอาให้มันพิงกับ เอาให้มันพิงกับไอ้นี่ก่อน แต่ต้นนี้ฟอร์มสวยสุดนะคะ เดี๋ยวแม่มี่แกะเชือกดีกว่า มันจะได้กลางแล้วก็ balance กันหน่อยหนึ่ง นี่นะคะ ต้นแสงจันทร์ พอเราแกะเชือกกลางมันก็จะ balance กันขึ้นมาอีกนิดนะคะ พอดีมันเราขับรถลู่ลมมาค่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ยกว่าจะหาได้นะคะ ที่จริงอยู่ใกล้แค่แค่เลยนะคะ แค่ริมจมูกเราเองนะคะ ใกล้ออฟฟิศเรานะคะ นี่ค่ะ ส่วนกระดิ่งเงินกระดิ่งทองมันเป็นเขาบอกว่าเป็นต้นไม้โบราณหายากนะคะ แต่ว่าแถวบ้านแม่มี่เนี่ยมีเยอะมากนะคะ มันเรายังไม่เจอนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้ก่อน อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกกันนะคะ วันนี้วันพุธเราจะไม่ปลูกค่ะ แล้วก็มีต้นนี้ค่ะ ผักชายาของเรานะคะ นี่ค่ะ ดูกันให้ชัดๆนะคะ รอดทุกต้นนะคะ ขึ้นสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บแสงจันทร์ เก็บแสงจันทร์เข้าร่มก่อนนะคะ เสียวค่ะ <laughs> มันยังไม่ปลูก เรายังไม่ปลูกนะคะ แสงจันทร์ของเรา ต้องรดน้ำนิดนึง โอ้โห นะคะ แสงจันทร์ แล้วก็ หวยเก้าแปดยัง ไปหาซื้อมาได้แล้ว แล้วก็มาดูต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เอ่อ ต้นหม่อนของเรานะคะ ก็แตกยอดอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ เจริญเติบโตได้ดีค่ะ แล้วก็ความชื้นโอเคนะคะ นี่นะคะ ยังมี ยังมีลูกอยู่นะคะ ยังมีเมล็ด เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร ยังออกลูกนะคะ มะละกอนะคะ ดินก็ยังชื้นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ยังแบบว่าเปล่งปลั่งสดใสเหมือนอยู่ในกระถางนะคะ มีก็รดน้ำเล็กน้อยพอค่ะ นี่นะคะ ยังมีแตกใบอ่อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ต้นไม้ที่เราปลูก เดี๋ยวเราจะค่อย มาปลูกต้นแสงจันทร์ทีหลังนะคะ ก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้เราไม่ปลูกนะคะ แสงจันทร์ค่ะ ต้นรักต้นห่วงมากเลยนะคะเนี่ย เอามาปลูก นี่ค่ะ ถ้าหนอนกินนะคะ นี่นะคะ เจอหนอนเจาะหนอนกินนะคะ แล้วถ้าเห็นนะคะ จะจับหนอนนะคะ มากินแทนนะคะ นี่นะคะ แม่มี่ว่า ต้นแสงจันทร์เอาไว้มุมขวาของบ้านน่าจะดูสวยนะคะ ถ้าเป็นมุมซ้ายด้านนี้คงจะไม่โอเคค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นต้นพุ่มใหญ่นะคะ อยู่อ๋อในชายคาก็คงจะไม่ work นะคะ แม่มี่ว่าเอามาไว้มุมนี้ดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ กำลังแจ่มเลยนะคะ ได้มุมแล้วนะคะ ที่เหลือจัดฟอร์มให้มันสวยกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอข้ามแล้วนะคะเราก็ยังไม่วายนะคะ เป็นห่วงนะคะ ต้นแสงจันทร์นะคะ เราจะปลูกมุมนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ำๆยังลุกมาดู ดีไม่ดีตีหนึ่งตีสองลุกมาดูอีกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเป็นต้นที่แบบชอบมากนะคะ ชอบมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ต้นแสงจันทร์นะคะ นี่ค่ะ ใบเหี่ยวไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราถกออกมาจาก กอเขานะคะ เพราะว่าเขาใส่กระถางแล้วก็มันก็ลงดินแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราปลูกลงดินไปมันก็จะไม่เป็นไรนะคะ วันนี้วันพุธเรายังไม่ปลูกนะคะ พรุ่งนี้วันพฤหัสค่ะ เราจะมาลงปลูกกันแต่เช้าเลยนะคะ นี่ค่ะ
แอบมาส่องต้นแสงจันทร์ตอนตีสามนะคะ เจ้าปังปอนปลุกลุกมาฉี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตีสามกว่าๆนะคะ เจ้าปังปอน กับนางสีวุ่นนะคะ จะลุกมาฉี่กันก็ปลุกไม่มีนะคะ ก็เลยถือโอกาสมาส่องต้นแสงจันทร์อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็โอเคค่ะ ใบก็ อืมของเขาก็อยู่ตัวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเราปลูกก็คงจะ ได้ดินได้น้ำก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ขึ้นต้นแตกกอดีนะคะ ฟอร์มต้นนี้สวยค่ะ เพราะว่ามันได้สองกิ่งนะคะ มันก็จะเป็นต้นใหญ่พุ่มใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราเอาต้นเดี่ยวมา มันก็จะตั้งชะลูดอย่างเดียวนะคะ มันก็จะไม่เป็นพุ่มสวยนะคะ นี่ค่ะ บาไม่เลิกจริงๆค่ะ แอบมองตอนกลางคืนนะคะ นี่นะคะ แสงจันทร์นะคะ โอ้ย นี่ถ้าเป็นวันพระกำลังส่องแสงจันทร์ส่องขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ จะเอ่อสีเหลืองสวยเลยค่ะ แม่มี่นี่ บ้าบอคอแตกจริงๆเลยนะคะ ตีสามนะคะ ลุกมาดูต้นไม้ <coughs> นี่ค่ะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอเดี๋ยวกลับไปนอนต่อค่ะ แล้วเดี๋ยวตีห้านะคะ พาเจ้าปองปอนไปตลาดอีกแล้วนะคะ